สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำน้ำมันว่านหางจระเข้เลยนะคะเรามาดูกันค่ะนี่เลยนะคะคือว่านหางจระเข้ส่วนตัวตัด ตัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะให้จะให้ยางเหลืองๆตรงนี้เขาออกหมดนะคะ ถ้าเราตัดมาเลยเราก็ต้องทิ้งไว้ก่อนนะคะให้ยางเหลืองเขาออกนะคะไม่งั้นเราก็จะแพ้ได้นะคะ ให้เรานำไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะในส่วนของ อ่าว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของว่านหางจระเข้สรรพคุณของเขาจะรักษาแผลจากไฟไหม้และก็น้ำร้อนลวกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้แผล เจือจางลงได้เร็วขึ้นนะคะช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับสภาพผิวหนังของเรานะคะรักษาฝ้าให้หายจางลงได้เลยนะคะสรรพคุณล้นหลามจริงๆนะคะในสองเจลว่านหางจระเข้เนาะให้เรานำตัดตรงนี้ออกนะคะนี่ค่ะ เนี่ยยางเหลืองๆเขาก็จะไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าเราแช่ไว้ตั้งแต่วันสองวันแล้วเนาะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นก็ให้เราตัดตรงนี้เข้าออกนะคะ ตัดขอบตรงนี้เข้าออกนะคะ นี่ค่ะ ตัดขอบออกแบบนี้หลังจากนั้นให้เราหั่นเป็นแว่นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หรือใครจะหั่นเป็นลูกเต๋าแบบไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะแต่ส่วนตัวจะหั่นเป็นแว่นแบบนี้นะคะเดี๋ยวหั่นเสร็จเรามาดูกันค่ะนี่คือว่านหางจระเข้ที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะใครจะหั่นดีไซน์รูปทรงแบบไหนก็ได้ไม่เป็นไรเลยนะคะส่วนตัวหั่นแบบนี้เนาะใครจะหั่นเป็นลูกเต๋าเป็นอะไรก็ได้นะคะหลังจากนั้นให้เรานำเตรียมขวดโหลแบบนี้ขวดแก้วแบบนี้นะคะที่เขาทนความร้อนได้นะคะให้เรามาเก็บว่านหางจระเข้ของเรา ใส่ลงไปตรงนี้ให้หมดเลยนะคะนี่นะคะให้เรามาใส่ขวดแบบนี้เนาะก็จะได้มาประมาณนี้เนาะหลังจากนั้นให้เรา เติมน้ำมันนะคะ อ่ะส่วนตัวจะใช้น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันโอลีฟนะคะใครจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมัน อ่าเมล็ดถั่วอัลมอนด์หรือ Baby Oil Johnson ใช้ได้เลยนะคะใครมีตัวไหนก็ใช้ได้เลยนะคะเราเทลงไปตรงนี้เลยนะคะ ให้เราเทลงไปให้พอเขาท่วมนะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากได้น้ำมันเข้มข้นมากเข้มข้นน้อยนะคะถ้าใครอยากได้เข้มข้นมากเราก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะส่วนตัวก็จะใส่พอท่วมเจลว่านหางจระเข้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปิดฝาแบบนี้นะคะ ให้เราหมักไว้ สองถึงสามวันวางไว้ตามอุณหภูมิห้องปกตินะคะ หรือว่าวิธีสกัดน้ำมันว่านหางจระเข้เขาจะมีสองสูตรนะคะหั่นเป็นแว่นแบบนี้แล้วก็เอาลงไปทอดกับน้ำมันได้เลยนะคะ ตั้งน้ำมันเอาน้ำมันลงในกระทะแล้วก็เอาว่านหางจระเข้ลงไปทอดพอเขาดำเขาเกรียมแบบเขาสุกอ่ะสีเขาเปลี่ยนเราก็ปล่อยเขาเย็นแล้วเราก็มากรองเอาแบบนั้นก็ได้นะคะแบบวิธีที่สามให้เรานำว่านหางจระเข้ไปปั่นให้ละเอียดแล้วก็ไป ทอดกับน้ำมันอ่ะไปกวนลงกับน้ำมันอ่ะเราไม่ต้องหมักไม่ต้องดองนะคะสองสูตรที่บอกนะคะเราสามารถเอาไปเคี่ยวกับน้ำมันได้เลยนะคะปั่นให้ละเอียดแล้วก็ไม่ต้องกรองเทลงไปกับน้ำมันแล้วก็ไปเคี่ยวเลยนะคะแบบนั้นก็ได้นะคะเราสามารถทำได้สามสูตรนะคะส่วนตัวจะพาทำสูตรนี้นะคะส่วนตัวชอบสูตรแบบนี้นะคะเดี๋ยวสองวันหรือสามวันเรามาดูกันตอนตอนที่เราจะเอาไปตุ๋นกันนะคะ นี่เลยนะคะ อ่าว่านหางจระเข้เนาะ ที่เราหมักไว้สองวันนะคะวันนี้คือได้เวลาเราจะไปตุ๋นกันแล้วนะคะ ให้เรานำหม้อแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เอาขวดของเราใส่ลงไปในหม้อแบบนี้เลยนะคะ ให้เราเติมน้ำลงไปประมาณครึ่งหม้อนะคะ นี่เลยนะคะให้เรานำมาตุ๋นในน้ำแบบนี้เลยนะคะเราก็ปิดฝาแบบนี้นะคะแต่เราอย่าปิดแน่นนะคะปิดพอหลวมๆแบบนี้นะคะ ให้เรานำมาตุ๋นแบบนี้ในน้ำร้อนแบบนี้เราเปิดไฟปานกลางนะคะอย่าให้เขาเดือดบุบๆนะคะให้เดือดพอแบบปานกลางนะคะ เราจะใช้เวลาตุ๋นอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะตุ๋นอ่าเจลว่านหางจระเข้ของเรานะคะ เดี๋ยวได้สามสิบนาที สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วเรามาดูกันนะคะว่าเขาเป็นยังไงนะคะหน้าตาที่เขาตุ๋นออกมาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ที่ไปตุ๋นมา สี่สิบ นาทีนะคะส่วนตัวตุ๋นไปสี่สิบนาทีตอนนี้พักไว้ให้เขาเย็นแล้วนะคะเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำมันเขาเลยนะคะ ว่านหางจระเข้เขาชิ้นใหญ่นะคะเรากรองแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องใช้เอ่อทิชชู่อะไรกรองก็ได้นะคะเพราะว่าเขาชิ้นใหญ่นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรา เอามากรอกใส่ขวดแบบนี้เลยนะคะ หรือขวดแบบไหนก็ได้ที่เราสะดวกใช้นะคะ ส่วนตัวจะกรอกใส่ขวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนตัวกรอกใส่ขวดเล็กแบบนี้ได้หนึ่งขวดนะคะ เราก็จะพอดีใช้เลยนะคะ แล้วก็จะสะดวกสบายในการใช้นะคะ เราใส่หัวปั๊มแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เวลาเราจะใช้เราก็กดใช้แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ง่ายสะดวกในการใช้นะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้นะคะ น้ำมันเจลว่านหางจระเข้นะคะ ใครอยากมีผิวที่ดี ผิวที่สวย ผิวที่สดใสอ่อนเยาว์กว่าวัยก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ